สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องอุปกรณ์ ทั่วไปครับ สำหรับ ใช้งานทั่วไป อย่างเช่นเดินป่าอย่างนี้ อุปกรณ์ที่ผมนำมา ให้พี่น้องได้รับชมนี้ก็คืออุปกรณ์ สำหรับเดินป่านะครับ สำหรับเดินป่า ซึ่งมันจะมีความแตกต่างกันระหว่างการใช้งาน ผมจะยกตัวอย่างเช่น มีดอิโต้นี่ครับ มีดอิโต้นี่จะมีความแตกต่าง ก็คือ สำหรับมีดอิโต้นี่ มันจะสามารถ ใช้ฟัน ฟืนหรือไม้ขนาดใหญ่ได้ครับ เช่นพวกไม้ท่อนใหญ่ๆได้ ซึ่ง มีดบางชนิดอาจจะไม่สามารถ ทำได้ครับ มีดบางชนิดอาจจะไม่สามารถทำได้ก็คือ เนื่องด้วยความใหญ่ของ สิ่งของเหล่านั้นครับ ถามว่าจำเป็นไหม มันก็จำเป็นครับสำหรับฟันไม้ใหญ่ๆ เช่นไม้เท่า ขนาด สิบคูณสิบอย่างนี้ มีดอิโต้ก็อยู่ครับ ก็สามารถทำได้ สำหรับฟันฟืน ถากไม้ต่างๆได้ครับอิโต้ แล้วก็อีก ตัวหนึ่งก็คือเป็นขวาน เป็นขวาน ที่เขาเรียกกันอันนี้ก็สามารถ ตัดต้นไม้ขนาดขนาดใหญ่ได้ครับ ก็ขนาดใหญ่พอสมควรนะ ต้นไม้ ซึ่ง มีดอิโต้ก็ไม่อาจสามารถทำได้ครับ คุณสมบัติของขวานนี้ก็คือสามารถถาก ถากไม้ขนาดใหญ่ได้ครับให้เป็นขนาด พอสมควรได้ เช่นกัน หรือแต่ง กิ่งไม้ต่างๆได้ครับ ความแตกต่างอาจจะใช้งานแตกต่างกันครับซึ่ง มีดเล็กๆอาจจะไม่สามารถทำได้เหมือนขวานครับ ก็ผ่านไปครับขวาน สำหรับ อันนี้เอาไว้เพื่อทำอะไรครับ หลายๆคนอาจจะเกิดความสงสัยครับ ว่ามีไว้เพื่อทำอะไรกรรไกรตัดกิ่ง อันนี้ผมจะบอกเลยนะครับเวลาเรา ไปหมายนี่ ก็สำคัญเหมือนกันครับกรรไกรตัดกิ่ง ซึ่ง มีดพวกเหล่านี้เหล่านี้จะไม่สามารถทำได้ครับ เนื่องจาก เป็นไม้ขนาดเล็ก หรือเหนียว ก็คือ เวลาเราฟันนี่มัน อาจจะให้ มีดเราหลุดมือได้ครับ นั่นก็คือสาเหตุแห่งความ อันตรายครับ สำหรับฟันกิ่งไม้ หรือว่า มือเราไปจับอย่างนี้ อาจจะ ค่อยเขวไปได้ครับเนื่องด้วย ไม้มันมี กิ่งไม้มันมีหลาย กิ่งครับซึ่ง มันมีความยืดหยุ่น สูง ผมจึงแนะนำว่ากรรไกรตัดกิ่งดีที่สุดครับ คือสามารถเลาะเล็มได้ครับก็คือ ตัดแต่ง ถากถางได้ครับ เป็นช่องเป็นช่องได้ถ้าเราเอา มีดอย่างเดียวนี่มันก็ ลำบากครับ เนื่องด้วย เครือเถาวัลย์อย่างนี้ บางที เราอาจจะ ฟันไปโดน ไม่เต็มอย่างนี้มันอาจจะเป๋อะไรครับซึ่งอาจจะทำให้มีดพวกเหล่านี้ เกิด ความ แฉลบ มาโดนตัวเราได้ครับ สิ่งที่ดีที่สุดก็คือกรรไกรตัดกิ่งครับสำคัญ สมมติว่าเวลาเราเจอไปเจอผึ้งอย่างนี้ ผึ้งหรือมิ่มอย่างนี้ มิ่มขนาดเล็กอย่างนี้เราก็สามารถ ใช้กรรไกรตัดกิ่ง ตัดได้ครับ โดยไม่ต้องใช้ไฟลน รังผึ้งผึ้ง พูดง่ายอย่างเช่นเจอ พวกมิ้มในกอไผ่อย่างนี้เราก็สามารถ กรรไกรตัดกิ่งได้ครับ โดยที่ไม่ต้องใช้มีดพวก เหล่านี้ฟันครับ ฟันกิ่งไผ่ ก็คือเราสามารถใช้กรรไกรตัดกิ่ง ลอกเลาะเลาะเลาะแล้วก็ตัด เอาเฉพาะหลังได้ครับ มันก็จะสะดวกอีกแบบหนึ่งครับโดยไม่ต้องใช้มีดอิโต้ฟันหรือขวานฟันให้เสียเวลา สำหรับกรรไกรตัดกิ่งก็สามารถตัดได้ครับขนาด สิบ มิลไปถึงสิบห้ามิลนะครับ ตัดกิ่งไม้ได้สบายสบาย ก็มี คุณสมบัติพิเศษอีกแบบหนึ่งครับสำหรับกรรไกรตัดกิ่ง ส่วนมีดตัวนี้ก็คือมีดเหน็บครับ หลายๆคนอาจจะว่ามีดเหน็บไว้เพื่อทำอะไร อาจจะแปลกสงสัย ว่า มีไว้เพื่อทำอะไร มีดเหน็บ หลายคนอาจจะว่า มีดเหน็บนี้ ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้ อันนั้นเราก็คิดผิดครับ จุดอ่อนของมีดพวกนี้ก็คือห้ามไปนำไป ฟันสำหรับไม้แข็งนะครับก็คือห้ามเด็ดขาด ก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นจุดอ่อน มีดนี่คือว่า ไว้ใช้สำหรับ เหลาไม้หรือ ขวาน ไม้ต่างๆได้ครับ ก็คือสามารถปรับแต่งไม้ได้ โดยมีปลายแหลมๆแบบนี้ ก็คือ สิ่งสำคัญไม่ใช่ควรไม่ควรเอาไปฟันไม้ใหญ่ๆครับเช่นไม้เนื้อแข็ง อย่างนี้ ไม่ควรนำไปนำนำไปใช้ คุณสมบัติของมีดเหน็บก็มีอีกแบบหนึ่งครับ ก็คือสามารถ ใช้ป้องกันตัวได้ครับ ผมว่าเราไปเจอพวกงู งูหรือสัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่อย่างนี้ ซึ่งจะก่อให้เกิดอันตรายได้เราก็สามารถใช้มีดตัวนี้ จัดการได้ครับ โดย เวลาเดินป่า เราก็สามารถจัดการได้ สำหรับมีดเดินป่าตัวนี้ก็ สำคัญครับ ก็คือ เป็นมีดที่เราต้องรักษาไว้ให้ดีที่สุดครับ นอกจากมีดพวก ขวานมีดอิโต้ต่างๆก็คือ พูดง่ายๆว่าจะ หลายๆคนอาจจะคิดว่า เป็นมีดหมอก็ได้ครับบางคนอาจจะใช้เป็นมีดหมอก็ได้อะไรต่างๆก็คือว่าเป็นสำหรับพวก จัดในประเภทพวกเครื่องรางของขลังครับ มีดอีเน็บอย่างนี้ ก็ถือว่า จัดในประเภท เครื่องรางของขลัง ได้ครับ หลายๆคนอาจจะคิดว่า มันใหญ่เกินไป มันใหญ่เกินไปแล้ว มันจะทำให้เทอะทะ อันนั้นมันก็มีอีกตัวหนึ่งครับ สำหรับมีดเดินป่า สำหรับมีดเดินป่าอันนี้ก็จะเป็น มีด มีดขนาดเล็กครับ แต่ใหญ่นิดนึง ก็ประมาณใบก็จะประมาณสี่นิ้วครับ ก็ ถือว่าเป็นมีดหมอครับก็ได้ครับเป็นมีดหมอ ก็สามารถใช้งานได้หลากหลาย มีดเดินป่า ก็มีพกติดตัวไว้ก็ดีครับสำหรับมีดเล็กๆขนาดนี้ ซึ่ง มันจะมีความแตกต่างกันครับระหว่างมีดสองเล่มนี้ มีดสองเล่มนี้ขนาดและก็ความใหญ่ก็จะต่างกัน แล้วก็การใช้งานก็ต่างกันครับระหว่างมีดพวกนี้กับขวาน ขวานพวกนี้ก็สามารถ เราสามารถฟัน ไม้ใหญ่ได้ครับ ก็คือ มันจะสามารถฟันได้ทุกอย่างไม้ใหญ่ๆเช่นไม้ซุงไม้อะไรอย่างนี้ได้ครับ อย่าง มีดอิโต้นี่ก็ สามารถทำได้ครับแต่ ไม่สามารถ ใช้ได้เหมือนขวานครับ ก็คือสามารถได้แค่เบื้องต้นอย่างฟันแล้วก็ถางแล้วก็ถากอย่างนี้ ใช้ได้เบื้องต้นครับมีดอิโต้ ก็ ขออนุญาตรีวิวเพียงเท่านี้ครับสำหรับอุปกรณ์เดินป่า สิ่งสำคัญที่สุด ก็เลือกใช้เอาครับสำหรับว่าเราจะไป เดินป่าขนาดไหนเท่านั้นเองครับ ไม่จำเป็นต้องเอาไป ทั้งหมดนี้ก็ได้ครับเพื่อ ลด ภาระหรือน้ำหนักของเราเกินไป เราอาจจะเอาไปตั้งแต่มีดนี้ก็ได้ครับ นี่สองอย่างอย่างนี้ก็ได้นะ หรือว่าจะเอาไปแค่นี้ก็ได้ครับ ก็ ครบแล้วครับ ไม่จำเป็นต้องเอาไปทั้งสี่ห้าเล่มอย่างนี้ไม่จำเป็นครับ ก็ พูดง่ายว่ามาแบ่งปันครับสำหรับ การใช้งานต่างๆเนื่องด้วย หลายๆคนอาจจะมองข้ามว่าเฮ้ยมันไม่จำเป็นหรอกต้องต้องใช้มีด อันนั้นก็อย่าคิดผิดอย่า คิดผิดครับคุณคิดผิด ถ้าไม่จำเป็น ส่วนเรื่อง อันนี้ก็จำเป็นครับสำหรับในการเดินป่า สมัยก่อนเราก็ต้องใช้อะไรไม้ เสียดสีให้เกิด เป็นเจ็ดสะเก็ดไฟทุกวันนี้สมัยใหม่ก็คือ ใช้แก๊สครับ แก๊ส หรือไฟฟู่อย่างเงี้ย เห็นไหมครับเป็นไฟฟู่ ก็สามารถใช้จุด เวลาเราจะ ก่อกองไฟหรือหุงต้มอาหารต่างๆได้ครับ อุปกรณ์ทั้งหลายนี้ก็ สำคัญหมดครับในการเดินป่า ว่า แล้วแต่เราจะเลือกใช้แบบไหนเท่านั้นเองครับ สำหรับการเดินป่า อย่างเช่นเราจะไป แคมปิ้งในป่าอย่างนี้หรือพักแรมในป่า หลายๆวัน เราก็สามารถเลือกใช้ได้ครับสำหรับอุปกรณ์จำเป็น ส่วนมีด อีเน็บอย่างนี้เราก็คิดว่ามันจำเป็นก็เอาแค่ รวงเล็กรวงเดียวก็พอครับ ส่วนรวงใหญ่นี่ก็มันจำเป็นเราก็ต้อง เอาไว้ นี่ครับเพื่อลดภาระน้ำหนักของเราหรือไม่ก็จำเป็นก็ขวาน กรรไกรตัดกิ่งนี้ไม่ใช่กรรไกรทำสวนอย่างเดียวครับก็คือ ก็สามารถใช้ได้ทั่วไปนะครับตัดกิ่งไม้ ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ว่าจะมาตัดกิ่งแต่งกิ่ง ตามสวนหย่อมต่างๆมันก็ไม่ใช่ครับ ก็คือสามารถตัดกิ่งได้ ทุกรูปแบบ ขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะใช้งานแบบไหนเท่านั้นเองครับ สำหรับกรรไกรตัดกิ่ง หลายคนอาจจะเกิดความสงสัยนะครับว่า เวลาใช้งานแล้วทำไม มันตัดไม่เข้าอย่างนี้นั่นขึ้นอยู่กับ เรารักษาครับ ก็คือวิธีรักษา ก็เลือกใช้งานให้ถูกประเภทแล้วก็แล้วกันครับ ไม่ใช่ว่าจะเอา มีดเล็กๆแบบนี้ ไปฟันมีดขนาดใหญ่มันก็ไม่ใช่ครับ มีผู้หญิงมีพวกนี้ก็คือเอาไว้สำหรับแล่เนื้อหรือว่าหั่นผักก็ได้ครับแล้วแต่คนชอบ บางคนก็ ไม่ทำแบบนั้นครับก็คือ จัดอยู่ในประเภทเครื่องรางของขลังครับ อย่างเช่นมีดสองเล่มนี้ ก็ถือว่าไม่นำไปฟันไม้หรือต่างๆครับ ก็คือถือว่า จัดอยู่ในประเภทเครื่องรางของขลังได้ครับ แล้วแต่คนชอบ ซึ่งความใช้งานหนักมันก็ไม่สมควรนำไปใช้ครับ สำหรับมีดสองเล่มนี้ ถ้ามีงานหนักๆเราก็ใช้นี่ก็ได้ครับพวกขวานหรือมีดอิโต้ก็ได้ แล้วก็ตัวนี้ก็ได้ครับเป็นสำหรับการก่อไฟหุงอาหาร หรือ ก่อไฟเพื่อกันไม่ยุงเวลาเราเดินป่า อันนี้ก็สำหรับตัดแต่งกิ่งไม้สำหรับ เปิดทางต่างๆที่มี ขวากหนาม ของกั้นทางเดินอย่างนี้ เราก็สามารถตัดได้ครับ โดยไม่ต้องใช้มีดพวกเหล่านี้ถาง ไม่จำเป็นต้องใช้มีดพวกอีโต้หรือ ขวานถาง ครับ ก็คือสามารถใช้กรรไกรตัดกิ่งเลาะเลาะเลาะเป็นช่องเข้าไปได้ อย่างเช่นเราจะขึ้นกอไผ่อย่างนี้ ซึ่งมีกอไผ่หนามมีกิ่งเยอะแยะอย่างนี้ กิ่งไผ่เยอะ เราก็สามารถใช้ตัวนี้ตัดครับ เพื่อเป็นแหวกทางขึ้นไป กอไผ่ได้ครับ เวลาเราจะนอนนอนป่าอย่างนี้ก็สามารถทำได้ครับ โดยไม่ต้องถากถางให้ เป็นพื้นที่กว้างครับ โอเคครับสำหรับการรีวิวก็จบเพียงเท่านี้ครับ ก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่อง YouTube พานรุ่งคนอีสานครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ